สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปรูน่าคลิปที่ สามร้อยหนึ่ง นะ วันนี้ก็มีข่าวใหญ่อยู่ สองสาม ข่าวด้วยกันนะฮะ ข่าวที่หนึ่งก็คือข่าวนะเรายุบสภานะจะมีการเลือกตั้ง อันนี้ก็หลายๆคนก็บอกว่าเออก็อยากจะเลือกตั้งแล้วนะเอออีกอันนึงก็เป็นข่าวที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีสำหรับไอซีเซียมนะ ฉะนั้นเราก็ต้องฟังนะฮะเอ่อความเห็นของนักวิชาการแล้วกัน แต่บางคนก็ห่วงนะห่วงว่ามันจะเป็นวิกฤตหรือไม่ อีกอันนึงที่สำคัญกับการลงทุนของเราอะนะฮะก็คือเรื่องของธนาคารที่มีปัญหา ซึ่งไปถึงไอ้เครดิตเนี่ยนะฮะธุรกิจเครดิตสวิฟเนี่ยนะฮะซึ่งมีปัญหา มันก็เลยทำให้นะสิ่งที่ตัว BlackRock เนี่ยเป็นคนพูดว่า Bitcoin คือหลุมหลบภัยเนี่ย นะจากวิกฤตนะฮะการเงินที่มันมีปัญหาเนี่ยทุกคนก็จะ เฮมาที่ Bitcoin นะคือถ้าถอนเงินจากธนาคารได้ทุกคนก็จะมาฝากไว้ที่ Bitcoin เพราะว่าเขากลัวว่าสินทรัพย์ที่เขาไปอยู่กับ ธนาคารเนี่ยมันจะถอนไม่ได้นะมันก็กลายเป็นว่า Bitcoin เนี่ยเป็นหลุมหลบภัย ฉะนั้นเนี่ยทรัพย์สินเนี่ยตัวทรัพย์สินบางตัวเนี่ยมันก็เริ่มเพิ่มขึ้นนะมันเพิ่มขึ้นเนี่ยได้สองปัจจัยด้วยกัน แต่ที่เห็นชัดเจนเลยก็คือ Bitcoin กับ Ethereum นะฮะอันนี้เพราะว่ามันเป็นหลุมหลบภัยไง พวกเหรียญเล็กๆเอาคอยพวกนี้เนี่ยเขาก็ยังไม่กล้าเสี่ยงที่จะไปลงทุนนะฮะเขาก็จะเก็บในทรัพย์สินที่เป็นอะไรตัวที่มั่นคงที่สุดไว้ก่อนนะ อีกอันนึงนึงที่ชุมชนเรารออยู่ก็คือเรื่อง white paper ของดันแคนนะ ซึ่งก็จะมีสิ้นเดือนนี้นะฮะ ประมาณสิ้นเดือนนี้เราก็จะเห็น white paper ของดันแคนเหมือนเขากำลังจะเขียนอยู่นะ อีกอันนึงก็ตัวเฟดนะจะขึ้นดอกเบี้ยนะฮะประมาณ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ อาจจะชัดเจนก็ได้เดี๋ยวคุณก็รอฟังแล้วกัน แต่ถ้ามันมันขึ้นน้อยหรือมันไม่ขึ้นเลยเนี่ยจะเป็นผลดีมากนะฮะสำหรับ Bitcoin ก็อาจจะเป็นตลาดกระทิงนะเอ่อการลงครั้งที่แล้วเนี่ยก็น่าจะจบสิ้นไปแล้วนะ เพราะว่ากราฟนะฮะของอ่ายูทูบเบอร์ท่านหนึ่งเนี่ยนั่นก็บอกว่ากราฟตอนนี้กลายเป็นโซนสีเขียวแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ อย่างที่บอกนะอ่า เจ้านี้เขาก็บอกว่า Bitcoin เป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนดี ตอนนี้เนี่ยแซงหุ้นกับทองคำไปเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็เป็นข่าวของอ่าสยามบล็อกเชนนะ อีกอันหนึ่งก็เป็นดีลนะ การอนุมัติซื้อขายกิจการไอ้เครดิตในสวิฟเนี่ยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยถ้าอันนี้ล่มนะก็จะยิ่งไปใหญ่ อันนี้ก็เหมือนคล้ายๆว่าปลาใหญ่กินปลาเล็กเนาะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยธนาคารใหญ่ๆเนี่ยเริ่มนะฮะ เริ่ม ซื้อกิจการบริษัทไอ้ธนาคารเล็กๆนะ มันอาจจะ เกิดเหตุการณ์สำคัญสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเม็ดเงินที่เอาไปช่วยธนาคารเนี่ย บางคนบอกเอ๊ะที่เขาวิเคราะห์กันเนี่ยว่าตัวบิตคอยน์จะขึ้นไปล้านเหรียญเนี่ยมันจะขึ้นไปได้เหรอนะคือคือเขาตั้งข้อสมมติฐานอย่างนี้นะ อ่าสมมตินะ สมมติเนี่ยคุณเอาเงินไปฝากธนาคารไว้ใช่ไหมฮะ แล้วคุณไปถอนเงินเนี่ยไม่ได้นะ คุณไปถอนเงินไม่ได้นะ เสร็จแล้วพอคุณถอนเงินไม่ได้เนี่ย คุณก็จะรู้สึกขยาดละนะ ขยาดกับการเอาเงินฝากธนาคารละ นะ แต่ต่อมาเนี่ยกลับเข้าถึงเงินสดได้ นะ พอคุณเข้าถึงเงินสดสดได้เนี่ย เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยอัดฉีดเม็ดเงินลงไปให้ธนาคารเนี่ย ให้ไว้สำหรับการถอน นะ พอคุณถอนได้ปั๊บคุณทำไงฮะ คุณก็จะไม่ฝากธนาคารละ คุณก็จะไปอยู่ในสินทรัพย์ที่เป็นหลุมหลบหลบภัยของของตัวเอ่อ BlackRock เป็นคนพูดนั่นแหละนะฮะ ก็คือตัว Bitcoin ถ้าเกิดเขาถอนเงินได้เมื่อไหร่เนี่ย มันจะเข้ามา Bitcoin เลย และไอ้เม็ดเงินที่อัดฉีดเข้ามาเนี่ย เพื่อให้ธนาคารเอาไปถอนได้เนี่ย มันมากมายมหาศาล พอมันมากมายมหาศาลเนี่ย เขาก็เลยคาดการณ์ว่าไอ้เม็ดเงินเนี่ยสมมตินะ มันโยนลงมา หนึ่งพัน มันก็จะต้องไปอยู่ที่ Bitcoin หนึ่งพัน นะ อาจจะแยกไป Ethereum นะ อ่า บี เอ็น บี นะ อ่า Binance Smart Chain นะ อีสามตัวนี้แหละ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ซี แซด บอกว่าจะเปลี่ยนจาก บี ยู เอส ดี เนี่ยไปสามเหรียญนี้ มันก็เลยทำให้สามเหรียญเนี้ยขึ้นกระฉูดนะ แต่ไอ้เหรียญย่อยๆเนี่ยมันก็จะขึ้นตามการเทรดของรายย่อยนะ บางเหรียญมันก็ไม่ขึ้นเลยแค่กระดิกเขียวนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะ โดยเฉพาะลูน่าก็อาจจะดั้มลงบ้างนะ ถ้าเกิดคนไปเห็นเหรียญ เอ่อ ตัวอื่นเหรียญทรงเหรียญซิ่งอะไรพวกเนี้ย พอคนไปเห็นเหรียญซิ่ง เอ๊ะ ฉันจะมาแช่เงินเอาไว้ใน อ่า เหรียญที่มันยังไม่ซิ่งได้ยังไงนะ เขาก็เอาไปขายแล้วก็ไปเทรดเหรียญซิ่งแทน ฉะนั้นมันก็จะเห็นนะ ทั้งเข้าและออก ทั้งเข้าและออกนะ แต่ไอ้พวกอยู่ยาวๆก็อยู่ยาวๆไปนะ ไอ้พวกที่เป็นเงินร้อนต้องคล้ายๆว่าหาค่ากับข้าวรายวันก็อาจจะไปเทรดแบบนั้นนะนะฮะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็ถือว่า เป็นแนวคิดนะที่เขาคิดไว้ นะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของดันแคนนะฮะ อย่างที่เรารู้กันว่าดันแคนเนี่ยก็ให้ไทม์ไลน์ไว้แล้วนะ ว่าเขาจะเขียน white paper เมื่อไหร่นะ เขาก็ค่อนข้างที่จะพูดถึงเรื่องการ peg อย่างที่บอกกันตอนนี้เขาก็หาเสียงนั่นแหละ แต่มีอยู่วันหนึ่งเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยนะ เขาก็ท้อๆอยู่เหมือนกัน หมายความว่า เขาทวิตตอบโต้นะฮะ คนในชุมชนเนี่ยทุกวันนะ แล้วก็เป็นการแสดงความเห็นเนี่ยทุกวัน มันก็เป็นธรรมดาฮะ ที่คนเราเนี่ยพอทวิตมากๆเนี่ยเขาจะรู้สึกท้อนะฮะ เขาก็เลย เอ่อ ทำเป็นเหมือนไม่ให้ใครติดตามนะฮะ ก็ล็อกไปพักหนึ่งแล้วก็กลับมาใหม่นะฮะ ก็คงจะเหมือนคล้ายๆไปทำใจแล้วฮึดสู้ขึ้นมานะ แต่สำหรับอาจารย์ต้นเองอาจารย์ต้นไม่ท้อนะ เออ ไม่ท้อนะ ก็ทำคลิปอย่างนี้แหละ เป็นเพื่อน แล้วเป็นช่องแห่งความหวังนะ ถึงบางคนจะบอกว่าหวังลมๆแล้งๆก็ตามนะ แต่ความหวังลมๆแล้งๆมันก็เหมือนความหวังบิตคอยน์เมื่อปี เมื่อสิบปีที่แล้ว ที่คนอื่นก็บอกว่ามันเป็นเหรียญไร้ค่า มันเป็นอากาศธาตุ มันเป็นสแกม มันเป็นแชร์ลูกโซ่นั่นแหละนะ มันก็ข้อกล่าวหาเดียวกันกับไอ้ลูน่าปัจจุบันเนี่ยนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยข้อกล่าวหาพวกนี้มันกาลเวลาจะเป็นตัวพิสูจน์นะ อีกอันนึงเป็นข่าวสำคัญนะ แล้วเป็นข่าวที่จะกึกก้องโลกพอสมควรเลยก็คือประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยท่านก็เดินทางไปถึงมอสโกแล้วนะ เออ ก็ มาก่อนดาวพฤหัสนะ รู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนเกิดก่อนดาวพฤหัสย้ายหมดเลยนะ เช่นบิตคอยน์ขึ้นนะ ลงไปหยึกเดียวแล้วก็ขึ้นนะ อ่า เราก็คาดการณ์ว่าสีจิ้นผิงเนี่ยจะมาไก่เกลี่ยนะในเรื่องสงครามปณีประนอมอะไรพวกนี้น่าจะหลังสงกรานต์ไปแล้ว แต่ก็ไปก่อนนะ เออ ไปก่อน ฉะนั้นแล้วเนี่ย เวลาของ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันกลับเกิดก่อนดาวย้ายนะ ก็แปลกดีเหมือนกันนะ อันนี้ ประเด็นปัญหาคือการที่เขาเข้ามาคุยอย่างเงี้ยเพราะอะไร ก็เพื่อให้เกิด การเหมือนคล้ายๆว่าปณีประนอมอ่ะ พอเขาคุยตรงนี้เสร็จก็อาจไปคุยกับยูเครน นะไปไปมาๆก็อาจจะคุยได้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสหรัฐเองเนี่ยก็มัวสารวนกับการแก้ปัญหาธนาคารตัวเอง นะมัวแก้ปัญหาการเงินตัวเองไม่มีเวลามาอ่าในเรื่องตรงนี้เขาก็บุกเลยนะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเดือนมิถุนาเนี่ยเป็นเดือนชี้ขาดนะเป็นเดือนชี้ขาดอะไรฮะเพราะว่าฮ่องกงนะก็จะมีการเทรดนะอย่างถูกกฎหมายโดยมีรัฐหนุนหลังนะเอออันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเพราะว่าปกติเนี่ยการเทรดในปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลยังออกข้อกำหนดในลักษณะยังแบนอยู่โดยโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาฉะนั้นเนี่ยเม็ดเงินจะไหลเข้าฮ่องกงเนี่ยมหาศาล อันนี้ข้อที่หนึ่งอีกข้อหนึ่งก็คือตัว FedNow หรือไงเนี่ยนะแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับการโอนเงิน ซี บี ดี ซี ของรัฐเนี่ยเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาจะเป็นช่วงเดียวกันฉะนั้นเนี่ยในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยจะเป็นช่วงที่ทำให้เห็นว่า ไอ้ตลาดคริปโตเนี่ยจะโตได้เท่าไหร่นะเพราะว่าอะไรฮะเพราะหนึ่งมิถุนาเนี่ยมีการเทรดในในตรงนั้นใช่ไหมแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวดันแคนเองก็มีความคิดแวบๆนะฮะว่า จะเคยทำในช่วงนั้นนะในช่วงเดือนมิถุนากรกฎานะแต่มาขยายนะไปถึงเดือนตุลานะว่าจะเป๊กกันในช่วงนั้น แล้วก็มีนะฮะ ซี ที โอ ของ Coinbase เนี่ยก็กล้าพนันด้วยเงินสองล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยว่า บิตคอยน์ จะไปถึงหนึ่งล้านโดยสมมุติฐานตามที่ผมบอกเมื่อกี้ ก็คือเม็ดเงินที่เฟดอัดฉีดให้ธนาคารนั้นเนี่ยก็เพื่อให้ลูกค้าถอนถูกไหมคือเหมือนคล้ายๆว่าธนาคารมันไม่มีเงินสดให้ลูกค้าถอนเพราะมันเอาไปซื้อพันธบัตรหมดแล้วนะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอลูกค้าแห่มาถอนเงินเนี่ยไม่มีเงินให้เนี่ยตัวอะไรฮะตัวธนาคารกลางก็ให้สินเชื่อนะเพื่อจะเอาไป ก็โดยเอาไอ้พันธบัตรรัฐบาลเนี่ยเอามามากู้นะฮะมากู้แล้วก็เอาเงินจากรัฐบาลเนี่ยไปนะฮะไปจ่ายสินเชื่อ เสร็จแล้วเนี่ยพอไปจ่ายสินเชื่อเขาก็เลยมองว่าเนี่ยมันก็คือการทำ คิว อี ในยะสำคัญอย่างหนึ่งเม็ดเงินตัวนี้เนี่ยเมื่อลูกค้าถอนเสร็จเนี่ยลูกค้าก็ทำไงฮะใครจะบ้าจี้ไปเก็บไว้ธนาคารเดิมล่ะครับ นะฮะคุณรู้ว่าคุณถอนไม่ได้คุณก็ไปฝากไว้ที่อื่นนะคุณไม่ฝากอีกแล้วคุณทำไงคุณก็อาจจะไปซื้อสินทรัพย์อื่นที่ไม่ใช่ธนาคารแล้วข้าพเจ้าขยาดแล้วนะเคยฝากแล้วไม่ได้เงินเนี่ยก็กลายเป็นว่าข้าพเจ้าก็เอาไปซื้อ Bitcoin Ethereum แล้วก็ บี เอ็น บี ดีกว่าไหม ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดการพนันกันไงว่าเก้าสิบวันหลังจากนี้ Bitcoin จะไปถึงหนึ่งล้านซึ่งมันก็ จะบอกว่าเป็นไปได้เป็นไปไม่ได้มันก็ไม่ใช่นะเพราะว่าความเป็นไปไม่ได้ในโลกคริปโตเนี่ยบางที เราไปเอาชุดความคิดในปัจจุบันไปตัดสินใจอนาคตไม่ได้หรอกอะไรก็เกิดขึ้นได้นะรอดูดาวพฤหัสย้ายแล้วกัน อันนี้ก็เป็นเจ้าเจ้าหนึ่งนะที่สนับสนุนนะการให้ทุนในการ peg แล้ววันนี้เนี่ยมีการไปเอาทวิตนะฮะของโดเมื่อประมาณวันที่หก นะประมาณวันที่หกนะเดือนพฤษภาปีที่แล้วหรือไงเนี่ย ที่ตัวโดเองเนี่ยนะฮะได้รับบิตคอยประมาณหมื่นเหรียญนะบิตคอยนะประมาณหมื่นเหรียญ เสร็จแล้วเนี่ยก็บอกเขาก็มีไปทวงทวงนะว่าทำไมไม่เอาบิตคอยตรงนั้นมา peg นะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเบื้องหลังฉากการถ่ายทำที่มันเงียบหายไปเนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่ เขาอาจจะซุ่มทำอะไรโดยที่ไม่แจ้งล่วงหน้าก็ได้เพราะการแจ้งล่วงหน้าก็จะเป็นการปั่นราคาโดยใน และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเขาจะทำอะไรนะถ้าเป็นผมนะผมคงไม่บอกให้รู้เรื่องหรอกถ้าไปบอกให้รู้เรื่อง มันก็ทำไม่ได้นะหรือบางทีซื้อคืนก็ลำบากฉะนั้นแล้วเนี่ยการทำให้มันเงียบๆเชียบๆอย่างนี้แหละอย่างที่บอกนะฮะลมไม่พัดนะน้ำไม่ไหว พายุใหญ่จะมาโดยปกติเนี่ยถ้าร้อนอบอ้าวด้วยยิ่งดีนะก็แปลว่าแดงเถือกด้วยยิ่งดีมันจะครบองค์ประกอบเลยนะมันก็เหมือนครั้งไอ้ที่ขึ้นสองสตางค์ไปรอบที่แล้ว ฉะนั้นมันก็มีคำพูดอีกอันนึงที่บอกว่าเอ๊ะ มันคงไม่มีความฟุกเกิดขึ้นครั้งที่สองนะ บอกว่าฟ้าผ่าไม่เคยผ่าลงในที่เดียวกันผมว่าไม่จริงนะเพราะว่าผมเคยเห็นฟ้าผ่ามันผ่าผ่าลงที่เดียวกันบ่อยมากเลยนะเพราะมันมีสายล่อฟ้านะมันก็เลยผ่าลงที่เดียวนะแล้วไอ้บอกบอกอะไรนะบอกถูกวันที่หนึ่งครั้ง สองครั้งไม่มีในโลกไม่จริงฮะมีข่าว มีคนถูกวันที่หนึ่งเบิ้ลสามครั้งก็ยังมีเลยฮะถูกแล้วถูกอีกถูกซ้ำถูกซากอยู่งั้นนะฉะนั้นแล้วเนี่ยความเป็นไปไม่ได้บนโลกคริปโตเนี่ย บางทีก็ไปวัดไม่ได้นะเราต้องดูกันยาวๆใครอยู่ใครอยู่ทนอยู่นานก็รวยต่อไปใครอยู่ทนเออวันนี้ผมก็ ไปทำโพลนะฮะถามคนในชุมชนนะนะว่า คุณซื้อลูน่าเพราะอะไร คุณซื้อเพราะว่าคุณเห็นโปรเจกต์คุณเห็น เอ่อการพัฒนาฟื้นฟูในลักษณะเหรียญต้นน้ำ ใช่ไหมหรือคุณซื้อเพราะว่า คุณแค่ต้องการอะไรนะเอ่อฟันแล้วทิ้ง ถ้าต้องการแค่ฟันแล้วทิ้งเนี่ยให้กดกดหัวเราะนะปรากฏว่ามีคนกดหัวเราะนี่อยู่ประมาณสักสิบเอ็ดคนนะนอกนั้นก็กดเป็นอ่าตัวสติกเกอร์อันอื่นนะนี่ก็ถือว่าเป็นโพลอย่างหนึ่ง ถามว่าเราถือยาวแล้วฟันแล้วทิ้งไหมมันก็เหมือนฟันแล้วทิ้งเหมือนกันนะ เพราะอะไรเพราะว่าเราแค่ตั้งออเดอร์ไว้หนึ่งบาทแล้วเราก็ไปไงเราไม่ได้ถือยาว ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็มันแล้วแต่แนวความคิดคุณจะคิดว่าตัวคุณเป็นยังไงล่ะ คือคือถ้าเกิดมันเป็นการฟื้นฟูระยะยาวมันมีการอัปเกรดระบบเนี่ยตั้งแต่ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม วี สี่ แล้วจะมีคอสมอสอะไรต่อมีอะไรเนี่ยที่จะเกิดขึ้นในการพัฒนา chain ต่อไปเพื่อความมั่นคงและป้องกันการหลุด peg อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะป้องกันการถูกโจมตีก็คือเอาง่ายๆตัว dev เนี่ยเขาเหมือนคล้ายๆอย่างนี้เขาใช้วิธีการเนี่ยเขาไม่สร้างปราสาทก่อนแต่เขาสร้างกำแพงเมืองก่อน หมายความว่าตอนนี้นะฮะอาจารย์คิมก็ดีพวก dev ทั้งหลายก็ดีอ่ะเขาเลือกที่จะสร้างกำแพงล้อมเมืองก่อน เพื่อป้องกันนะปูพื้นและป้องกัน วิธีการของเขาเนี่ยมันก็เหมือนสร้างปราสาท โดเนี่ยเขาสร้างปราสาทแต่เขาไม่ได้สร้างป้อมประตูเมืองนะมันก็เลยถูกอะไรฮะคนหวังไม่ดีเนี่ยมาโจมตีแล้วก็ล่มนะครั้งนี้เนี่ยนะฮะตัวเดฟเนี่ยมีประสบการณ์จากครั้งที่แล้วเขาก็เลยใช้วิธีการยังไงฮะใช้วิธีการสร้างกำแพงเมืองก่อน แล้วก็ปูพื้นฐานรากหลังจากนั้นมาเขาถึงจะสร้างตัวปราสาทขึ้นมาเวลาถูกโจมตีมันจะมีป้อมประตูหอรบเอาไว้รับมือนะนี่คือสิ่งที่เขาคิดนะเขาก็เลยฟื้นฟูพวกพื้นฐานในระบบเพื่อให้มันทันต่อเชนอื่นเพราะว่าเชนอื่นเขาพัฒนาเรื่อยๆแต่ของเราเนี่ยมันถูกหยุดเอาไว้เนี่ยในวันที่สิบสามพฤษภามันถูกหยุดเอาไว้โดยที่มันไม่ได้มีความเคลื่อนไหวมันเลยทำให้จะต้องรีบปัดฝุ่นนะอ่าเพื่อจะต่อยอดไปสู่การ peg นั่นแหละจนแล้วจนรอดเนี่ยสิ่งที่เป็นวัตถุประสงค์หลักของอัลกอริทึมตัวนี้ก็คือการ peg เขาไม่ใช่ว่าเขาสร้างมาแล้วมันจะไม่ peg แต่มันยังไม่ถึงเวลาที่จะ peg อันนี้ในความหมายของนักพัฒนาที่แบบต้องการฟื้นฟูระยะยาวแต่ตัวดันแคนเองเนี่ยเขามองถึงการดึงดูดลูกค้านะการที่จะทำให้เหรียญเนี่ยมันมี Market Cap เพิ่มขึ้นเนี่ยมันต้องมีโปรเจกต์ในลักษณะที่ดึงดูดขวัญกำลังใจชุมชนเขาก็เลยต้องทำแผนนี้ขึ้นมาโดยการสนับสนุนจากบรรดาโหนดต่างๆนะเพื่อให้ใจที่พูดว่าให้ความหวังมันก็ใช่แต่สุดท้ายจนแล้วจนรอดมันก็ต้อง peg เพราะอะไรเพราะว่าอัลกอริทึมพวกนี้มันคือ peg อยู่แล้วนะฉะนั้นคุณก็รอดูกันไปนะอ่าอันนี้ผมก็มองว่าถ้าเกิดฮ่องกงเนี่ยมันมีการเปิดกระดานเทรดเนี่ยดีไม่ดีเนี่ยไทม์ไลน์มันจะเร็วขึ้นเพราะว่าดาวพฤหัสมันเข้าหลังวันที่สิบเก้าเมษายนหกหกแล้วนี่นะอีกอันนึงก็เป็นกราฟที่แสดงให้เห็นว่าตอนนี้มันเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะจากเดิมนะฮะที่พระเสาร์เดินหน้าใช่ไหมพระเสาร์เดินหน้านี่มันเขียวไปรอบหนึ่งนะพอหลังวันที่หนึ่งมีนานี่มันแดงมารอบหนึ่งมันแดงได้ไม่กี่วันเท่านั้นน่ะมันเจอพระศุกร์สวนเข้าไปไงเดี๋ยวมันจะแดงอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวมันขึ้นมันเขียวนะมันแดงแล้วมันเขียวแล้วมันเดี๋ยวมันจะแดงอีกรอบหนึ่งในช่วงปลายเดือนนี้มันจะมีอยู่ประมาณสิบห้าวัน ที่พระศุกร์มันจะย้ายหนีออกจากราศีเมษนะเข้าไปราศีพฤษภนะซึ่งจะเป็นภพมรณะของบิตคอยน์นะพระศุกร์เป็นมรณะนะแล้วมรณะเป็นเกษตรอีกนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ดูกันในช่วงนั้นจะเป็นช่วงสั้นๆนะ แล้วไอ้ตัวช่วงสั้นๆนะมันก็เป็นช่วงอาจจะเกิดร่องแบบสีแดงๆแบบเนี้ยเนี่ย นะ เพราะว่าตอนนั้นมันมีราหูอยู่คู่หนึ่งตอนนี้มันมีศุกร์กับราหูเอ่อศุกร์ต้องอังคารราหูต้องอาทิตย์ใช่ไหมอ่าฉะนั้นแล้วก็ดูดูกันไปมันอาจจะหักหัวลงแล้วก็ขึ้นต่อหลังจาก สิบเก้า เมษายน หกหก ดาวพฤหัสเข้ามันก็ไปอันนี้ก็เป็น นะภาพนะก็ถามว่าลงมาถึงเป้าหมายที่คาดหวังไหมก็ อยากให้ลงมามากกว่านี้นะแต่ดูทรงแล้วมันไม่น่าจะลงแล้วนะมันอาจจะหักหัวในลักษณะที่เป็นการย่อนะย่อทำกำไรเพราะว่าตอนนี้สัญลักษณ์บายเนี่ยมันเริ่มเกิดแล้ว เนี่ยอันนี้สัญลักษณ์บายนะ แล้วอีกอันนึงก็เป็นกราฟนะฮะสถิติ นะว่าครั้งที่แล้วในปี สิบเก้า เนี่ยขึ้นมานี่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะในครั้งนี้ก็ขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาเดียวกันแต่ผมไม่กลัวเลยผมจะกลัวเป็นแบบนี้ ถ้ามันขึ้นแบบนี้ไปเลยไม่มีปัญหานะเนี่ยขึ้นแบบนี้ไปเลยไม่มีปัญหาแต่ถ้ามันขึ้นแบบนี้ดิมันขึ้นแล้วมันทิ่มหัวลงแบบนี้นี่แต่อันนี้มันเป็นช่วงวิกฤตโควิดไงเนี่ยอันนี้ช่วงโควิดนะมันคงไม่มีวิกฤตอะไรแย่ไปกว่านี้แล้วนะ อืมเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าวิกฤตธนาคารเนี่ยมันเป็นผลดีกับบิตคอยน์เพราะคนที่ฝากเงินในธนาคารกลัวเงินไม่ใช่ของเขาอ่ะเขาก็หนีมาอยู่ในสินทรัพย์แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นทองคำไม่ว่าจะเป็นบิตคอยน์อะไรพวกนี้นะฮะก็จะคุณจะเห็นทองคำขึ้นนะฮะบิตคอยน์ขึ้นเพราะว่าไม่มั่นใจการฝากเงินไว้กับธนาคารนะอันนี้ก็เป็นข้อกังวลนะ อ่าสรุปข่าววันนี้นะข่าวใหญ่ที่สุดคือการยุบสภาของประเทศไทย ข่าวใหญ่รองลงมาก็คือ ไอ้ซีเซียมนะ อีกอันหนึ่งก็ชุมชนเราก็รออยู่อย่างเดียวเท่านั้นก็คือ white paper เพื่อจะเห็นไทม์ไลน์ของการ peg ว่าดันแคนจะ peg ยังไงนะอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการเห็น ภาพที่มันเป็นรูปธรรมมากกว่านี้นะฮะก็ฝากไว้สำหรับคลิป สามร้อยหนึ่ง ในวันนี้สวัสดี